เอาละนะพร้อมแล้วนะ
ไปเลย
1 2สโลว์ด้วยนะเดี๋ยว 2ใกล้ไป
สวัสดีครับ ผมมีพลังนะครับ วันนี้เราจะไปจับปลา ที่อ่างเก็บน้ำแถวบ้าน ระยะทางจากบ้านไปนะครับ ก็ประมาณ 2 กิโลเมตร เส้นทางที่เราจะไปนะครับ ก็จะเป็นหินลูกรัง นี่เรามาถึงที่นะครับ แล้วก็เจอกับเทพหมา2ตัว
อู้ป่ะ มัน นะครับเดี๋ยวเราจะไปทอดปลาตรงนู้นกันนะ ดูซิว่าเราจะได้สักกี่ตัวนะ นี่ นะครับ อาจจะต้องทางอาจจะลำบากนิดนึงนะครับ เราจะเดินเลาะ ไปข้างๆ มีปลาอยู่ครับ ต้องลองนะครับไม่รู้ว่าแหมันจะแตกหรือเปล่านะ จะลองดูนะ แตกนะครับแตกนะครับ แตกนะครับ เอา ดู รอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอให้แหจมก่อน
เดี๋ยวรอให้ผมกินซาลาเปาหมดก่อนก็ได้
เห็นไหมเห็นไหมฟองตรงกลางแต่ว่าได้ปลาแน่นอน มันมีปลา อันดับแรกต้องถอดรองเท้านะ ถอดรองเท้านะ นี่ก็รองเท้าลุยป่า นี่ก็
นี่ครับรองเท้า
ลงไปช้าๆนะ อันตรายมากๆนะครับตรงนี้ก็จะมีก้อนหินเยอะมาก แล้วก็หนามด้วย ตัวสองตัว ไม่รู้ว่ามันจะหลุดหรือเปล่านะ ผมหวังว่ามันจะไม่หลุดนะ เฮ้ยเห็นไหม ไอ้หนู โอ้ย ดูครับเราได้ปลาอะไรบ้าง อันดับแรก คิดว่าเอาปลาออกก่อนแล้วกัน นี่มันติดตรงนี้ครับ นี่ ง่าย เยอะมาก สิ โอ้ตัวนี้น่าจะมีไข่นะครับ ไข่ปลา
จะปล่อยไหมครับ
เราจะกินนะครับ เพราะว่ามันมีเยอะมาก นี่ ปู เราจะปล่อยมันไปนะครับเราไม่กิน อันไหนเราไม่เอาเราก็ทิ้งนะ การทอดแหนี่มันเหนื่อยตรงนี้แหละครับ การไซส์นี่แหละ ไซส์นี่มันยากสุดละ ทิ้งไว้สักที เอานะพร้อมแล้วนะ
ไปเลย
หนึ่งสองสโลว์ด้วยนะเดี๋ยว สอง ใกล้ไป
นี่ฝนตกหนักเริ่มหนักแล้วนะครับเราจะแหสุดท้ายนะครับ ผมว่าแหนี้ต้องมีปลากระโดดนะครับ
เสียงสายฝนทำให้เราตระหนักว่า ฤดูกาลใหม่นั้นกำลังจะเริ่มขึ้นอีกครั้ง
ใกล้ไปอีกแล้วนะครับ ผมกะว่าอยากให้มันไปตรงกลางๆนี่นะ
มีคนเคยบอกว่าฟ้าหลังฝนนั้นจะนำสิ่งดีๆมา ผมก็คิดอย่างนั้น เพราะผมจะไม่ได้ตัวเปียกอีกต่อไป ฝนที่ตกก่อนหน้านั้นทำให้เราสดชื่น ทำให้น้องของผม มีพลังขึ้นมา หลังจากนั้นพวกเราก็หว่านแห จนถึงพลบค่ำ
ได้ไหม นี่ได้ตัวเดียวอีกแล้ว
มีสองตัว
นะ
เมื่อมองไปบนฟ้าช่วงค่ำ
ขอบฟ้าแล้ว
ทำให้ผมนึกคิดถึงใครสักคน จนพระอาทิตย์ ได้ลับขอบฟ้าไป เสียงแมลงร้องเพื่อบอกพวกเรา ว่าวันได้จบลงแล้ว
นี่เราก็จะเดินทาง
เราจึงตัดสินใจกลับบ้าน
มืดหน่อย
พร้อมกับปลาหลายสิบตัว
ที่อ่างที่เรามานะครับ นี่แหละ เราก็จะกลับบ้าน เจอกันที่บ้านนะครับ